ดูเรื่องของการช่วยกันฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมของโลกให้ยั่งยืนที่สุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องของทุกหน่วยงานที่ต้องช่วยกันนะภาคธุรกิจก็ต้อง
อืม
ดำเนินการด้านนี้ด้วยนะครับภาคธุรกิจเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญของเป้าหมายโลกยั่งยืนนะครับทำให้การดำเนินธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยต้องปรับตัวแบบรอบด้านนะฮะติดตามจากรายงานครับ
ยุคของโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้ว นับจากนี้โลกของเราได้เข้าสู่ยุคโลกเดือดอย่างเต็มรูปแบบ ความยั่งยืนจึงกลายเป็นโจทย์สำคัญที่ทุกฝ่ายต้องเร่งตระหนักและเดินหน้าอย่างจริงจัง ซึ่งไทยตั้งเป้าจะเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า
ประเทศไทยดันเป็นประเทศที่เขาบอกประเทศที่มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับผลกระทบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันเกิดขึ้นประเทศไทยจะสูญเสียอยู่เราอยู่อันดับท็อป สิบ อันดับที่เก้าของโลก เพราะฉะนั้นต่อไปนะฮะแผนต่างๆที่เราจะทำเราต้องขับเคลื่อนในเชิงตัวเลขภาคธุรกิจรับไปเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ นะคิดภาพรวมของประเทศนะฮะประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นะฮะซึ่งประเทศไทยเราบอกเรายังไม่พัฒนาถึงจุดสูงสุดนะ เราจะพัฒนาถึงจุดสูงสุดก็ นะฮะปีหน้าปีหน้าเราจะปล่อยสูงสุดนะฮะคาดว่าการปล่อยสูงสุดของประเทศไทยนี่ก็ประมาณสามร้อยแปดสิบแปดล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เพราะฉะนั้นจากสามร้อยแปดสิบแปดที่เราปล่อยสูงสุดมันจะมาเป็นศูนย์ได้ยังไงซึ่งตรงนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของของประเทศ
การดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนกลายเป็นแนวคิดที่องค์กรและนักลงทุนต้องคำนึงถึง ทุกกระบวนการต้องไม่สร้างผลกระทบ และช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมของโลกให้ได้มากที่สุด ที่สำคัญหากผ่านมาตรฐานรับรอง ก็จะช่วยหนุนให้ธุรกิจก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่เราทำส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการรับรองผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรียกว่าฉลากเขียวซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมถ้าได้รับรองฉลาก สิ่งแวดล้อมฉลากเขียวแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ของ เอฟ เอส เอ็ม อี นะฮะก็สามารถที่จะขึ้น นะฮะโปรโมทใน เว็บไซต์ของหน่วยราชการ เวลาไปจัดซื้อสินค้าบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็สามารถที่จะจัดซื้อได้นี่ก็เป็นเป็นแนวทางหนึ่งแล้วก็ การ ค้าการขายกับต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน
นับจากนี้ทุกวินาทีมีค่าต่อการฟื้นฟูโลก ไม่ใช่เพียงภาคธุรกิจ แต่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือเข้มแข็ง เร่งแรงผลักให้โลกก้าวสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน